มีหนุ่มราชบุรี สาม คนไปเที่ยวกาญจนบุรี ปรากฏเจอกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่ม มาจี้ชิงเสื้อดอนผีบิน หนุ่ม สาม คนนี้เขางงเลย แล้วเขาบาดเจ็บด้วยนายเอนามสมมุติอายุ
นี่
สิบเจ็ด ปีครับ เปิดเสื้อให้นักข่าวดูครับ บาดแผลบริเวณแผ่นหลังด้านขวา มีรอยถูกฟันเป็นแผลลึกนายบีนามสมมุติถูกฟันต้นแขนขวา และนายซีครับถูกฟันโดนสายสะพายกระเป๋า สาม คนครับชวนกันขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวงานในตัวเมืองกาญจนบุรี ระหว่างนั้นครับมีกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังมาถึงสี่คันตะโกนให้หยุดถือมีดดาบยาวมาด้วยนายเอกับเพื่อนก็เห็นท่าไม่ดี บิดเครื่องหนีแต่กลุ่มวัยรุ่นบิดตามมาทัน และเอามีดฟันที่หลังเลยครับ จากนั้นครับกลุ่มวัยรุ่นตะโกนบอกให้นาย เอ นาย บี นาย ซี เนี่ยถอดเสื้อปรากฏเสื้อที่ต้องถอดเนี่ยเป็นเสื้อของวงดอนผีบินแขนยาวอีกแล้ว สั่งมาจากเพจในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท หลังจากได้เสื้อไปแก๊งนั้นยังเป็นห่วง
กลัวหนาว
แล้วถอดเสื้อตัวเองให้เขาใส่คืน
ขอบคุณนะ
และไอ้สี่คันนั้นเนี่ยก็ขี่รถหลบหนีไปนะฮะ
เอา
มันยังพีคไปกว่านั้นอีกฮะ
ค่ะ
ถามว่าเอาหนุ่มแจ้งความไหมล่ะ
เอาทำไมไม่แจ้งความมาลูก
กลัวพ่อแม่รู้ว่าหนีเที่ยวเมืองกาญ
โอ้โถ
แต่ว่าบาดแผลเต็มตัวเลยนะ
แจ้งเถอะค่ะนะคะนี่คดีความผิดอาญานะก็ขอให้จับคนร้ายให้ได้แล้วประเด็นนี้ตอนนี้ตรวจสอบล่าสุดเลยเนี่ยในเพจดอนผีบินนี่เขาเพิ่งขึ้นเมื่อวานนี้สั่งปิดจองเสื้อไปแล้วนะ
เนาะ เออ อ้าว
มันเต็มสิ่งที่กลัวคืออะไรรู้ไหมเดี๋ยวจะเกิดแบบพฤติกรรมเลียนแบบมาจี้ชิงกันแบบนี้หรือเปล่า